สวัสดีครับกลับมาพบกับผมราชันบอลเต็งกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นเราไปดูผลงานของเมื่อคืนก่อนเลยครับผลงานตัวเต็ง VIP ของเราเมื่อคืนนะครับเฟรเนบาเช่นะครับเปิดบ้านเอาชนะเคเซริสเปอร์ไปได้4-1คู่นี้ก็บวกกันไปเต็มข้อครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่7เมษายนครับแล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง3คู่ด้วยกันครับจะเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาทั้ง3คู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับซาแลร์ติตาน่าเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้เป็นการเตะกันในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับปัจจุบันเจ้าบ้านซาแลร์ติตาน่านะครับอยู่อันดับที่15ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว28นัดชนะไป6เสมอไป10แพ้ไป12เก็บได้28แต้มค่า win rate อยู่ที่ 21.4% ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่4ของตารางครับแข่งไป28นัด ชนะไป16เสมอไป2แพ้ไปอีก10เก็บได้50แต้มค่า win rate อยู่ที่ 57.1% ซาแลร์ติตาน่านะครับเล่นในบ้านไปแล้ว14นัดครับชนะไป4เสมอไป4แพ้ไปอีก6ค่า win rate อยู่ที่ 28.6% ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับเล่นเกมเยือนไปแล้ว13นัดครับชนะไป5เสมอไป2แพ้ไป6ค่า win rate อยู่ที่ 38.5% ครับคู่นี้เคยเจอกันมา3ครั้งครับเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะไปได้ทั้ง3ครั้งเลยครับ เกมล่าสุดนะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะซาแลร์ติตาน่ามาได้2-0และแน่นอนครับฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าก็ต้องเป็นฝั่งอินเตอร์มิลานครับใน3เกมนี้เขากินตังซาแลร์ติตาน่าไปได้ทั้ง3ครั้งเลยครับและสถิติคู่นี้ที่เจอกัน3นัดนะครับจบสกอร์สูงไป2ครั้งสกอร์ต่ำ1ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของซาแลร์ติตาน่านะครับชนะไป2เสมอไป4แพ้ไปอีก4เข้าวินไป6จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับสเปเซีย1-1และเกมล่าสุดในบ้านนะครับตอนนั้นเปิดบ้านเสมอกับโบโลญญามา2-2ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป3เสมอไป3แพ้ไปอีก4เข้าวินไป3จบเกมสูงไป2เกมล่าสุดบุกไปเสมอกับยูเวนตุสมา1-1ฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับซาแลยิงไป9เสียไป13ผลต่างลบ4เฉลี่ยยิงได้ 0.9 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับยิงไป8เสียไป7ผลต่างบวก1เฉลี่ยยิงได้ 0.8 ลูกต่อเกมครับ เราไปดู11ตัวผู้เล่นของทางเจ้าบ้านซาแลร์ติตาน่านะครับหลักๆก็จะมีนะครับบูลาเดียอันโตนิโอ คันเดรวาและลาซาน่าคูริบาลีครับ ส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับซาเมียฮันดาโนวิชดานิโลดัมโบซิโอ2ตัวที่ยังติดโทษแบนอยู่ครับ ส่วนตัวผู้เล่นหลักๆนะครับก็จะมีลูกากูครับลาตาโรมาติเนสและมาเซโลโบรโซวิชครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงครับซึ่งเกมนี้นะครับแฮนดิแคปไหลราคาบนมาให้ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับต่อไปที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่1ลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครับ เจ้าบ้านซาแลครับผลงานในลีกช่วงหลังนี้ติดฝืดเจ้าคู่แข่งมา4เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วครับแมตช์นี้ได้เฝ้ารังรอรับกันมาเยือนของอินเตอร์มิลานที่ผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่แพ้มา3นัดติดต่อกันเกมรุกของพวกเขาก็ดูจะมีปัญหาเพราะอัตราการยิงประตูต่ำมากๆครับผิดวิสัยสุดๆครับบอกตรงๆว่าอยู่ในช่วงฟอร์มตก เรทราคาเปิดออกมาให้ทัพงูใหญ่เป็นฝ่ายต่อลูกควบครึ่งครับแนะนำให้อยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะมองว่าช่วงหลังซาแลก็เริ่มแพ้ยากขึ้นครับขณะที่อินเตอร์ช่วงหลังก็แผ่วลงดังนั้นอยู่ฝั่งรองดีกว่าครับเพราะถ้าชนะก็คงยิงไม่ขาดแถมมีโอกาสที่จะจบเสมอกันอีกด้วยครับเกมนี้อยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ เกมนี้ขอเลือกรองซาแลติตาน่าครับในเลทลูกควบครึ่งฟันธงครับอินเตอร์มิลานเอาชนะซาแลได้2-1จัดไปครับ คู่ที่2เราไปดูกันที่ เอซี มิลานเปิดบ้านพบกับเอมโปลีครับคู่นี้คิกออฟในเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเรานะครับคู่นี้เป็นการเตะกันในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีครับปัจจุบันเจ้าบ้านเอซี มิลานอยู่อันดับที่3ของตารางครับลงเล่นไป28นัดชนะไป15เสมอไป6แพ้ไปอีก7เก็บได้51แต้มค่า win rate อยู่ที่ 53.6% ส่วนทางด้านเอมโปลีนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่14ของตารางครับเล่นไปแล้ว28นัดชนะไป7เสมอไป10แพ้ไปอีก11เก็บได้31แต้มค่า win rate อยู่ที่ 25% เอซี มิลานเล่นในบ้านไปแล้ว13นัดครับชนะไป9เสมอไป2แพ้ไปอีก2ค่า win rate อยู่ที่ 69.2% ส่วนเอมโปลีเล่นเกมเยือนไปแล้ว14นัดครับชนะไป2เสมอไป6แพ้ไปอีก6ค่า win rate อยู่ที่ 14.3% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเอซี มิลานครับที่เอาชนะไปได้ถึง4ครั้งเสมอกัน1ครั้งเกมล่าสุดนะครับเอซี มิลานบุกไปเอาชนะเอมโปลีมาได้3-1ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเอซี มิลานนะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 ตอนนั้นนะครับเอซี มิลานเอาชนะเอมโปลีมาได้1-0และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางฝั่งเอซี มิลานนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังเอมโปลีไปได้3ครั้งเอมโปลีกินตังเอซี มิลานไปได้2ครั้งและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป3ครั้งสกอร์ต่ำ2ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเอซี มิลานนะครับชนะไป5เสมอไป2แพ้ไปอีก3เข้าวินไป6จบเกมสูงไป3เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะนาโปลีมาได้4-0ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับตอนนั้นบุกไปเสมอซาแลตินาน่า1-1บุกไปเอาชนะอตาลันตามาได้2-0ครับส่วนทางด้านเอมโปลีนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป2เสมอไป3แพ้ไปอีก5เข้าวินไป5จบเกมสูงไป4เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเลเช่มาได้1-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับตอนนั้นบุกไปแพ้อตาลันตา2-1บุกไปแพ้มอนซ่า2-1ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเอซีมิลานยิงไป 12 เสียไป 7 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยยิงได้ 1.2 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านเอมโปลีนะครับยิงไป 9 เสียไป 14 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยยิงได้ 0.9 ลูกต่อเกมครับ 11 ตัวจริงของทางเจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีราฟาเอล เลอาครับอิสมาเอล เบนาเซอร์และก็โอลิเวอร์ชิลูครับส่วนทางฝั่งเอมโปลีนะครับลอเรนโซ โทเนรีนะครับที่ติดโทษแบน 11 ตัวจริงนะครับหลักๆก็จะมีทอมมาโซ บาดานซีฟาเซสโก คาบูโตและมาติน ซาติอาโนครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปกับไหลราคาบนให้เอซีมิลานนะครับต่อไปที่ลูกควบครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งเจ้าบ้านเอซีมิลานครับผลงานลุ่มๆดอนๆขาดความสม่ำเสมอแต่เกมล่าสุดนะครับพวกเขาคืนฟอร์มเก่งได้บุกไปไล่ถล่มนาโปลีนะครับทีมจ่าฝูงของตารางเละเทะมาถึง4-0เรียกความมั่นใจและความฮึกเหิมให้กับทีมเป็นอย่างมากเลยครับขณะที่ทีมเยือนนะครับเอมโปลีหลังจากไม่ชนะใครมา8เกมติดต่อกันนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งปลดล็อกได้สำเร็จด้วยการเชือดเลเช่ไป1-0เรทราคาเปิดออกมาให้มิลานเป็นฝ่ายต่อลูกควบครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะมิลานนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะครับขุมกำลังก็ดีกว่าเกมรุกเฉียบคม เกมนี้มั่นใจว่าพวกเขาน่าจะไล่ต้อนเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนครับขอเลือกต่อเอซีมิลานนะครับในเรทลูกควบครึ่งฟันธงเอซีมิลานเอาชนะเอมโปลีได้3-1จัดไปครับ คู่สุดท้ายเราไปดูกันที่เลเช่เปิดบ้านพบกับนาโปลีนะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับปัจจุบันเจ้าบ้านเลเช่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ของตารางครับแข่งไป 28 นัดชนะไป 6 เสมอไป 9 แพ้ไป 13 เก็บได้ 27 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 21.4% ส่วนทางด้านนาโปลีนะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางครับเล่นไปแล้ว 28 นัดชนะไป 23 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 3 เก็บได้ 71 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 82.1% เกมในบ้านเลเช่เล่นไปแล้ว 13 นัดครับชนะไป 2 เสมอไป 6 แพ้ไปอีก 5 ค่าเรทอยู่ที่ 15.4% ส่วนทางด้านนาโปลีเล่นเกมเยือนไปแล้ว 14 นัดครับชนะไป 12 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 1 ค่าเรทอยู่ที่ 85.7% Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งนาโปลีที่เอาชนะไปได้ถึง 3 นัดเลยนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งเลเช่เอาชนะนาโปลีไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับนาโปลีเปิดบ้านเสมอกับเลเช่ 1-1 และเกมล่าสุดในบ้านเลเช่นะครับตอนนั้นย้อนไปเมื่อปี 2019 นาโปลีนะครับบุกมาเอาชนะ 4-1 ก่อนหน้านั้นนะครับย้อนไปเมื่อปี 2012 นาโปลีบุกมาเอาชนะ 2-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางฝั่งนาโปลีนะครับ5นัดหลังสุดนะครับเขากินตังเลเช่ไปได้ 3 ครั้งเลเช่กินตังนาโปลีไปได้ 2 ครั้งและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป 3 ครั้งสกอร์ต่ำ 2 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านเลเช่นะครับชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 8 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 2 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้กับเอมโบลีมา 1-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับตอนนั้นเปิดบ้านแพ้โตริโน่ 2-0 เปิดบ้านแพ้ซาโซโล 1-0 ครับส่วนทางด้านนาโปลีนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะไป 8 ไม่เสมอใครเลยครับแพ้ไป 2 เข้าวินไป 8 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานมา 4-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับตอนนั้นบุกไปเอาชนะโตริโน่มา 4-0 บุกไปเอาชนะเอมโปลีมา 2-0 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับเลเช่ยิงไป 6 เสียไป 13 ผลต่างลบ 7 เฉลี่ยยิงได้ 0.6 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านนาโปลียิงไป 21 เสียไป 5 ผลต่างบวก 16 เฉลี่ยยิงได้ 2.1 ลูกต่อเกมครับ เราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเลเช่นะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีฟาเรดิโก ฟรานเซสโกครับแอสซานซีเซ่และกาเบรียลสเตเฟซ่าครับ ส่วนทางฝั่งนาโปลีนะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่มีวิกเตอร์อมซิมเฮงครับมาเทียสโอลิเวร่าครับ11 ตัวหลักๆเลยนะครับจะมีสตานิสลาฟโรบอสกาครับคาวิชาควาสเคเรียและโจวานนี่ซิเมโอเน่ครับเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับซึ่งเกมนี้นะครับแฮนดิแคปกันหลายราคาบนมาให้นาโปลีนะครับทีมเยือนต่อไปที่ครึ่งควบลูกราคา2อยู่ที่1ลูก สูงตามราคาบนอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครับเจ้าบ้านเลเช่ครับผลงานช่วงหลังเลวร้ายมากๆครับเพราะแพ้มา5เกมติดต่อกันแถมทั้ง5นัดยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วยครับบอกตรงถึงความห่วยแตกของพวกเขาได้เป็นอย่างดีครับขณะที่ทีมเยือนนาโปลีนะครับเกมล่าสุดสะดุดหัวทิ่มบ่อเพราะพ่ายให้กับเอซีมิลานมา 4-0 ส่งผลให้5นัดหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปถึง2เกมและเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านทั้งคู่อีกด้วยครับ เรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งควบลูกแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะนาโปลีเพิ่งแพ้มาแบบเละเทะมันหมาดทีมระดับแชมป์อย่างพวกเขาไม่น่าเป๋นานครับเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับซับมากกว่าครับขอเลือกต่อไปที่นาโปลีครับในเรทครึ่งควบลูกฟันธงนาโปลีเอาชนะเลเช่ได้ 2-0 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เราก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกลองซาแลลูกควบครึ่งคู่ที่2ต่อเอซีมิลานลูกควบครึ่งและคู่สุดท้ายนะครับต่อนาโปลีครึ่งควบลูกและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ